วันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายปกรณ์ จีนาคำ นายกเทศมนตรีเมืองแม่ฮ่องสอน ไปให้กำลังใจและอุดหนุนอาหารท้องถิ่น กับพ่อค้าแม่ค้าที่กาดกองจุ บริเวณลานกิจกรรมชุมชนกาดเก่า ตำบลจองคำ อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งกาดกองจุนี้จัดขึ้นโดย นางเทพิน พงษ์วดี ประธานชุมชนกาดเก่า เพื่อให้เป็นพื้นที่ช่วยเหลือประชาชน พ่อค้าแม่ค้า ในเขตเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอน มีที่จำหน่ายอาหาร สร้างรายได้ หลังจากได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นางเทพิน พงษ์วดี ประธานชุมชนกาดเก่าได้กล่าวว่า กาดกองจุมีความหมายคือให้พ่อค้าแม่ค้ามารวมตัวกันนำสินค้ามาจำหน่ายบนถนนสายวัฒนธรรมเพื่อสร้างรายได้ ซึ่งก่อนจะมีสถานการณ์โควิด ถนนสายวัฒนธรรมแห่งนี้ได้มีการเปิดตลาดให้พ่อค้าแม่ค้ามาจำหน่ายสินค้ามาแล้ว แต่เมื่อมีโควิดระบาด ตลาดแห่งนี้ก็หยุดไป ทำให้พ่อค้าแม่ค้าขาดรายได้ ซึ่งขณะนี้สถานการณ์โควิดได้เบาบางลง ชาวบ้านในชุมชนกาดเก่าได้เรียกร้องให้เปิดตลาดอีกครั้ง เพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวมาจับจ่ายซื้อสินค้าเพื่อสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน นายปกรณ์ จีนาคำ นายกเทศมนตรีเมืองแม่ฮ่องสอน ได้กล่าวเชิญชวนพี่น้องประชาชนให้มาเที่ยวชมและอุดหนุนอาหารท้องถิ่นที่กาดกองจุแห่งนี้ ซึ่งมีการจำหน่ายอาหารพื้นเมืองที่หลากหลาย พร้อมทั้งมีการแสดงให้ได้รับชมด้วย เป็นการร่วมกันส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดอีกทางหนึ่ง โดยกาดกองจุเปิดจำหน่ายทุกวันอังคารและวันพุธตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป
กิจกรรมนี้โครงการนี้นะครับเกิดขึ้นจากที่ชุมชนนะครับได้ร่วมคิดร่วมทำนะครับและนำเสนอออกมาเป็นลักษณะกิจกรรมเรื่องของการพัฒนาส่งเสริมพื้นที่เพื่อทางเศรษฐกิจ ส่วนเทศบาลเองนั้นนะครับก็เป็นพี่เลี้ยงในเรื่องของขบวนการสร้างความเข้มแข็งนี้มาโดยตลอด เพื่อจะให้ชุมชนนั้นสามารถเข้มแข็งแข็งแรงด้วยตัวเอง โดยเทศบาลนั้นนะครับ พูดถึงแล้วเนี่ยในเรื่องของงบประมาณเราก็ไม่ได้สนับสนุนนะแต่เราสนับสนุนเรื่องของวิธีการแนวทาง ขบวนการการมีส่วนร่วมนะครับสนับสนุนเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือ วันนี้จะเห็นว่ากิจกรรมโครงการนี้นะครับ ไม่ได้มีใช้งบประมาณของภาครัฐ แต่นะครับภาครัฐเป็นส่วนหนึ่ง เทศบาลเป็นส่วนหนึ่งในการเข้ามาสนับสนุนภายใต้การขับเคลื่อนของชุมชนเอง วันนี้สิ่งที่รัฐบาลรับผิดชอบดูแลคือในเรื่องของทางเอกสารทางระเบียบ นะครับ เรื่องของการจราจรนะครับ ร่วมกับทางตำรวจนะครับ เรื่องของการอำนวยความสะดวกต่างๆ แต่รูปแบบกิจกรรมต่างๆนั้นนะครับ เกิดขึ้นจากความเข้มแข็งชุมชนนะครับ ที่เราได้ตกผลึกคุยกันมาตลอดว่าเราจะทำยังไงให้ชุมชนของเรานั้นแข็งแข็งแรงด้วยตัวเองนะครับ ไม่ต้องพึ่งพาอาศัยใครมากนะครับ เราต้องเข้มแข็งและยืนด้วยตัวเองให้มากที่สุดนะครับ
คือแม่ฮ่องสอนเนี่ยเรายอมรับว่า มันยากอ่ะเนาะเรามีสินค้าเราจะไปขายให้ใครก็ไม่ได้ปลูกผักสวนครัวอะไรต่างๆไปขายแข่งใครก็แข่งไม่ได้ส่งขายออกนอกไปก็ไม่ได้สู้ราคาเขาไม่ได้ค่าเดินทางอะไรเดี๋ยวนี้น้ำมันก็แพงขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้น ให้มี การจำหน่ายให้มีกาดกองจู้ที่นี่ก็เลย ทำให้ได้ช่วยเหลือชาวบ้านนะกระตุ้นเศรษฐกิจนะการท่องเที่ยวอย่างที่ท่านผู้ว่าเคยมาเปิดจำได้ไหมเขาบอกว่าผมไม่ปิดนะที่นี่ผมจะให้เปิดตลอดเพราะว่าเมื่ออดีตอ่ะถ้าหากว่าพอมืดค่ำแล้วที่นี่เนาะถนนทุกสายในเขตเทศบาลมันเงียบหมดอ่ะทีนี้พอมันมีถนนอันนี้ขึ้นมามันมีสีสันนะเพราะฉะนั้นอยากจะให้ ให้ทุกคนนะมาช่วยเติมเต็มมาให้กำลังใจทั้งแม่ค้าทั้งป้าด้วยนะมาเที่ยวกันมาซื้อกันนะคะถ้าหน่วยงานไหน มีอะไรที่จะสนับสนุนก็เต็มใจอย่างยิ่งนะคะยินดีอย่างยิ่ง เพราะว่าถ้าหน่วยงานมาช่วยกันนะเติมเต็มตรงนี้ เราไม่ต้อง ไม่ต้องไปเอาเงินเป็นแสนเป็นล้านหรอกนะเพียงแต่ว่าเอามาเติมเติมนั้นนิดหน่อยตีนี้นิดหน่อยอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ กาดกองจุนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นพื้นที่ที่หนึ่งนะครับ เมื่ออดีตนั้นเป็นพื้นที่เป็นตลาดนะครับ เป็นชุมชนป๊อกกาดเก่านะครับ ก็ตลาดเดิมนะครับของเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับ เราเริ่มต้น จาก ความร่วมมือจากชุมชนเล็กๆในวันนี้นะครับ แต่ ภายในงานนะครับท่านจะเห็นนะครับ เราจัดมาสองสัปดาห์นะครับ ผู้ขายเริ่มมากขึ้น ผู้ซื้อเพิ่มมากขึ้นนะครับ มีความอบอุ่นในงานค่อนข้างมาก การซื้อการขายนะครับสำหรับ ผู้ประกอบการในท้องถิ่นนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าทุกท่าน ได้มาสัมผัสในวันนี้นะครับ ก็จะได้สัมผัสกับเรื่องของอาหารนะครับ ที่อร่อยนะครับ ที่เราหากินค่อนข้างยากปัจจุบันนี้ เราก็จะได้เห็น การแสดงนะครับของชุมชนนะครับ ของคนในชุมชนที่มา ร่วมไม้ร่วมมือการแสดงนะครับ เพื่อให้พื้นที่คึกคักและที่สำคัญนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าทุกท่านได้มานะครับ จะเห็นบรรยากาศที่อบอุ่น นะครับ ของชุมชนเมืองแม่ฮ่องสอนครับ